วัดเจดีย์หลวงครับมอบโลงศพ 30 โลงแก่เทศบาลตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มเพื่อนำไปช่วยเหลือศพไร้ญาติในพื้นที่ห่างไกลเป็นกุศลธรรมบ้านหลังสุดท้ายส่งดวงวิญญาณสู่สุคติ ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์ หรือพระครูออดครับพระอาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์สาขารัฐศาสตร์การปกครองมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาเป็นประธานในพิธีมอบโลงศพเพื่อใช้ในการฌาปนกิจศพยากจนและศพไร้ญาติแก่องค์การบริหารส่วนตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลบนดอยสูงโดยเฉพาะผู้เสียชีวิตที่ขาดโอกาสขาดญาติและขาดทุนทรัพย์ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาการดำเนินการในเตื้อนี้เป็นส่วนหนึ่งของกองทุนฌาปนกิจเพื่อสาธารณประโยชน์ซึ่งพระครูออดได้ก่อตั้งขึ้นจากแรงศรัทธาของญาติโยมผู้มีจิตเมตตาทั่วประเทศเพื่อมอบบ้านหลังสุดท้ายแก่ศพไร้ญาติในพื้นที่ห่างไกลและก็ยากจนโดยเฉพาะในพื้นที่บนดอยสูงซึ่งบางครั้งหน่วยงานท้องถิ่นและครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยบ่สามารถจัดหาหีบบรรจุศพเพื่อประกอบพิธีตามประเพณีได้อย่างเหมาะสมพระครูออดได้เน้นย้ำว่าแม้ว่าในยามชีวิตจะยากไร้เพียงใดก็บ่ควรถูกทอดทิ้งในวาระสุดท้ายของชีวิตพร้อมทั้งกล่าวถึงความสำคัญของการส่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับไปสู่สุคติภูมิด้วยศักดิ์ศรีและความสงบโดยเฉพาะในพื้นที่ที่หน่วยภาครัฐท้องถิ่นอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสามารถเข้าถึงผู้เสียชีวิตที่ขาดแคลนได้อย่างแท้จริงพิธีมอบโลงศพในเตื้อนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานท้องถิ่นผู้นำชุมชนและก็ประชาชนจิตอาสาในการจัดส่งโลงศพขึ้นสู่พื้นบ้านสู่พื้นที่สูงอย่างราบรื่นนับว่าเป็นการแสดงถึงพลังศรัทธาและก็ความห่วงใยที่แผ่ไพศาลจากใจคนเมืองถึงคนดอย